เออ ก็อยู่ได้สิบสองร้อย
ค่ะ เป็นญาติกันนี่แหละค่ะ เป็นญาติหมดเลยใช่ไหม จ้ะ
ข้างบ้านตามันไม่เห็นอ่ะตาไม่ได้อ่ะ แล้วไปได้ก็ไปนั่งตายได้ได้ตามไป
วันนี้นั่งขึ้นไป รวมหายอดนะ
โอ้ยเลยน้อยด้วย
วันออกมา ไปอาบน้ำอาบท่าเสร็จแล้ว กลับมานอนเพื่อน ตีห้าเขาก็ไป ประมาณประมาณกี่โลคะสิบห้าโลยี่สิบโลได้ไหมคะ
ชื่อชนิด
ยายสนิทนามสกุลอะไรครับ
ลอยฟ้า
ยายสนิทลอยฟ้าอายุเท่าไหร่แล้วครับ
มันก็ ลอยเข้าลอยสี่ปี
ยายมีลูกกี่คนนะครับ
ลูกแปดคนเสียไปสอง ยังเหลือหกผู้หญิงสี่ผู้ชายสี่
ทุกวันนี้ยายอยู่บ้านกับใครอะครับ
คนเดียว
อยู่คนเดียว
ยายมีวิธีดูแลตัวเองยังไงอะครับ
ก็ไม่ก็กินยังธรรมดาก็อยู่ยังธรรมดาไป มีเสียใจอะไรอ่ะ
แล้วยายมีพี่น้องไหม
มี
มีเยอะเอ๊ะ
พี่น้องกี่คนนะพี่น้องยายอะ
เยอะก็ไม่มีเหลือแล้ว
ไม่เหลือแล้วแก
เยอะจะไม่มีเหลือแล้ว
แล้ว แล้วเพื่อนยายยังอยู่ไม่มีบ้างไหม
รุ่นเดียวกันนี่ไม่มีอ่ะไม่เห็นมีใคร
ญาติพี่น้องก็ไม่อยู่ เพื่อนก็ไม่อยู่
ไม่มีอ่ะ
บ้านก็อยู่คนเดียว
อยู่คนเดียว
บ้านอยู่คนเดียวเอง
ก็ไม่มีเพื่อนกลางข้างบ้านที่อายุมา
เดี๋ยวก็เหมือนที่หลาบอะเนาะ เออ คนนั้นก็ตายคนนี้ก็ตายไปแล้วเราตายใครจะมาตายมาเผาเราเนี่ย
แล้วแล้วเพื่อนนะ เพื่อน
ที่รุ่นเดียวกันก็เขาก็ตายกันไปนานหมดแล้วอ่ะ
เป็นสิบปีแล้วมั้งเนาะ
ขนาดรุ่นน้องก็ยังตาย
ลูกน้องยังไม่เหลือเลยอะ แล้วลูกหลานสั่งไว้ไงว่าไม่ให้คุยกับคนแปลกหน้า ใช่หมอ ลูกหลานว่าไงแหละ
เขาบอกว่า
พี่หนูว่าไง
หนูบอกว่า ย่าอย่าให้ใคร เขามาคุยด้วยย่าอย่าคุยไกลเขาหาย่า ให้นางห่างๆเขาหา ให้ยืนเป็นสุขเลยความเจ็บอย่าได้ความคลายอย่ามีอย่า ให้เป็นสิทธิมหาเศรษฐีเดียว ให้ยืนบ้านควายยืน
ก็เที่ยวไปเที่ยวมากันอยู่เนี่ย
ตัวประนอมเอง
จ้ะ
กับน้องชายอีกคนหนึ่ง
จ้ะ
พัดกันมานอนเฝ้า
จ้ะ
ทุกวันใช่ไหมครับ
ทุกวัน อาหารนี่ทั้งน้องสายหลานอะ เอามาส่ง ถ้าเราอยู่เราก็เอามา
ครับ
อ่าตอนเช้าหุงให้แม่เสร็จ ทำอะไรให้แม่เสร็จแล้วก็ไปกินกับเขาบันไต <laughs> ตอนเย็นหุงจากบันไตมากินกับแม่บนเนื้อ
ยายมีโรคประจำตัวไหมครับ
ไม่มี
สี่ห้าปีหลังมานี้ไม่เจ็บไม่ป่วยแล้วไม่เคยไปโรงพยาบาลเลย
ไม่เคยไป
อืมแล้วเคยป่วยหนักสุดนี่เป็นอะไรครับที่หนักสุดในชีวิตเลยอะ
อ๋อ
ใน
ก็มันนั่งก็ป่วยคือว่านักเลยก็รู้สึกเป็นผื่นในท้อง
โอ้อีนั่นตั้ง ห้าสิบกว่าปีมาแล้วเนี่ยมึงว่ากี่ครับ สันนับแล้วเป็นสิบแล้วนะโอ้โหมันก็เกินแบบนี้
เกินก็พอดี
กินแต่แค่นั้นน่ะ ไอ้นั่นเองไอ้ลูกปืนมันตันน่ะ